นุ่นผมนุ่น แต่อยู่ที่ก้อยอ่ะ ผมก็ไม่อยากผมเคยเนี่ย อันนี้มันบอกว่าผมเคยแต่ว่าอยากจะว่าคนนั้นเจอเปลือ เจอเปลือ แม่มยัดหน้าต้นตุ่มของกูเลย เฮ้ยยังตุนอยู่แล้วยังตอบปิดเลย เจอเปลือกันแล้ว ฮะ เจอปลือ <laughs> ผม อ๋อยอ อะไรผมอ๋อยอ น้อย นี่แหม่ม บาดหลวง ตัดเปรตตึก กำลังมึงอะเนี่ย ตายโอ่งแบบนี้ ก็ต่อไปกูตามมาผู้หญิงทำไมถึงตองยอม อ๋อโตเก่งนะ ใจมันยอมไหนเก๊กใจผู้หญิงปลอยอมมันนั่นแต่ได้ตอง รุกก่อนแล้วคุยยอมให้มันเก๊กกันแล้วตู้ไปว่ามานะ อ๋อ อ๋อ มึงได้นึกขึ้นได้สิที่ผม แผ่เปื่อนโย่ไอ้เป๊ะ เจ้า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 มานี่มา ปักป้อน มึงก็แร่ต้องอุจัดได้ไงได้ คุณเป็นใครนะ ที่นี่คือเมืองเลนินใช่ไหม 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 อะไรก็ ตามมาเทเนียนเมืองเลนินไหม ฮะ ที่ไอ้บ้างไอ้ตาหู นอกก็เพื่อแกตายออก กูตามมาเทเนียนคือเมืองเลนินไหม ฮะ เมืองเลนินเหรอ มาใจ แม่มึงแก มาได้ไหมโคนมันอยู่ติดดินเหยียดแม่มึงไปควันอยู่ประเบิ้ลปลือกาดเนาะ กูได้โรกันแล้ว ที่นี่คือเมืองเลนินใช่ไหมใช่แล้วน้องเออใจแล้ว บ้านเราก็แค่ปากตู้โนโนรา อันนี้บวชมาเปล่าๆนี่ ไอ้ตัวนี้ต้องเชื่อโดราเด็ดขาด มึงรู้จักอยู่เออพอเราก็โดรา รำร้อยไต้พอเราเวลาดูคนไม่เคยมารับไปรำน้อยแค่หลักรำคนเดียวตายในเครื่องเลย ตายในเครื่องโดราตายในเครื่องที่ แต่มึงกูก็โมโนรามึงนี่เออ กูโนราแล้วปั่นพื้นเลิกนะ ก็ไปแต่งเก้วันก่อน ทีนี้พอไปแต่งเก้ก็ก้าวลงครูเลยบนแก้วฮะ ก็ก็แต่งเก้เสร็จแล้วชวนกวนตองเที่ย ซอยกินตองนั่งหัวก็ไป พอตองเที่ยแต่งชุดโนราเรียบร้อยกูไม่ทันพลัดออกขี้รัวมึงแหละ ราดก้าวท่วมไปหนังอยู่แขช่องโจบงออกมาตึงดูรากลับหมดแล้ว แต่มึงกูจะเดินอยู่ตั้งเครื่องเบลอ กูกันเดียเจ้าหันไปตรงกันน่าเกลียด กูตัดสินใจใจหลักรถตีบก็ ทีนี้กูไม่ใช่ขึ้นอันได้แล้วอ่ะ มึงตำเรือ ขึ้นอันไม่ได้ทีนี้กูขี้ขี้ยานข้างไปโอ้ ยานข้างเออขี้ยานข้างทีนี้ตำเรือกูรถตีบตีบไม่ใช่รถเป็นจับจับเบรกจับจับเบรกเด็กเด็กเล็กโรราลงกวนโปรดเล็กเตอเด็กตะมวนโรราลงกวนเด็กเด็กเล็กกลอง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  ร้อยลงคลอง โรราเออ ตั้งเครื่องโอ้แล้วเด็กเละเต็มหมดแล้วแล่ร้อยอย่างแล้วเคยมานอนเด่นนะโรราเกรถตีบตั้งเครื่อง ทีนี้พอลงคลองกูตำเพื่อเดียน น้ำป่าเปือ พอน้ำป่าเปือกูแค้นหลองน้ำกูไปต่างนี้ว่าเพื่อเคยดักกัดได้หลัก แหม่มขนาดอาขลาอยู่อย่างจะหลักกัดก็เลย ตัดสินใจกูเตียน ไปตึงไม่รู้เคยดักกัดเลยจริง คุยว่ายน้ำเข้าไปเอากัดหยัดผมน้ำแตงตึงไอ้มึงรู้เถอะกันว่าลูกพัดดูรานี่จอยรึงรังแก่ตายโอ่งพอแตงเขากัดปลดยากว่าปู จึงโรราติดกัดตั้งเครื่องปลดยาว่าปูโอ้พอดีเจ้าก้องกัดมา พายเรือลอยลำมาตามใจคลองทิวทัศน์หน้ามองเสียจริงกระไรนา อะไรโล อะไรติดกัดมองให้นัดใกล้มาโนราเลตาราตาเลตาลอดเกิดมาโรราจริงแงจริงจริงแง โรราโอ้เจ้าก้องกัดมาเลย มาถึงว้าว โรราไม่เหรอวะ ที่ตุบกับไม้ป้ายตึงกูต่ำตาย ใช่ตอนกูยังเป็นเลยจะโรมันกลัวเลย แล้วเจิดเจิดอย่างล้อเลี้ยมอยู่วันแหละ ทีนี้ตัดสินใจมันลงเอาเอากัดเอากัดเช็ดเอาใส่ในเรือใส่เรือเช็ด ขึ้นพาไปบ้านป่ายบ้านป่ายบ้านไปตึงแคว้น แคว้นว่าโตแคว้นก้อยแคว้นกูเลยเด็กไปเละเต็มหมดแล้ว ทิมเครื่องก็ทำให้มันวะใช่ใจเมียทิมเครื่องที่เป็นกูนะวะ พอดีคนแก่มาคนอ่าพอมาถึงเดียวไอ้ไรเร็ว โอ้แรงนักเหลาปีนี้ว่ารูราน้ำขึ้นเลยโอ้ รูราน้ำเหรอ แต่ผม หัวดอยก่อนหายเล็กไม่ใจนานทีอยู่ ที่เดือนได้เดือนก้อนนี่ เดือนก้อนโอ้พอกันแม่กันไปรำโนราก้องบ้านเราข้าวโรงครูต้องรำดังเป๊ะ แต่พอมึงหมดตายแล้วมึงโรงเรียนจันจี้นู้ ฮะ ผมตายแล้วมึงโรงเรียนจันจี้จะมารำโนราเพื่อเรา แม่งกอยากจริงงกนักวิชาการกว่าป่ะ ไอ้ตัวนี้แต่เอกใจเย็นเอาเดือดเหลา พาไปอยู่กับเขาเสียแหละ ที่จะเข้าไปในเมืองนี้ไม่ให้เข้า ทำไมไม่ให้เข้า ยังแต่นุ่งจีน แม่เข้ากูควันเลยใช่ควันโบงวัวควันตักเบิ้ล ตายคนนี่จะได้ใจกว่าป้าเนี่ยควันกู กูควันไอ้วัวเนียนวัวควันตักเบิ้ลหนองตะกัวควันรอยกูข้อสามตีนี่เอา ตามึงแข่งจริงเอา อย่าร้องลูกอย่าร้องก้อยควันยักษ์แล้ว ไม่รู้ไปกล้องเขาจ่อย มันลอกแดกแหนมร้องนี่ แกกูควันทิพที่ผมโตกับจ้ามที่ตั้งมอง บอกแล้วว่ากูไม่ปลื้อบอกแล้วว่ากูไม่ปลื้อควันให้เก็ดมือกาไม่ปลื้อที่ว่า ว่าเพื่อเดือนกาไม่ตาย ไอ้บุญแก้วมึงไปหาซีชุ่มหมายควรไป กรงนกเก้าก็ได้หมายเทียบลูกชิ้นก็ได้ไป ตกลง เอาแป๊บเอาจัดการเลย ไม่เลย ไม่ น้องหันไปนู้นก่อน ไม่เดือหันไปตา ไม่นี่นะแต่กุยตีมึง ตีกูใจตีโบงกะตีโบงอันนี้หันมาตาเออ ก้มลงไป เปิดมาดูให้รู้แต่ในกานี้ เห็นของดีห้อยลงมาน่าสงสัย เปิดป่าดู โอ้จึงรู้ของภายใน รกเกินไปแกวกคน สามล้นวาน ตัดสินใจตอนนี้ ที่เปียกมา กูไม่ไปกันได้ท่า จะประสาน ตัวไม่ไปตีแตกแทรกรูวาน รกไม่ไปเด้งตามท้องคาน แล้วดีด เลยโอ้ยโอ้ยตายแล้วแก้วแค่มาได้จอบยามแล้วเวลา ผมกันน่าดีตายโอ้งอย่างว่าดูได้เลย